สวัสดีครับ ผมแจ็ค Surfspot นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการดึงใบ windsurf ที่ถูกต้องและไม่เปลืองแรงครับ ครับครับ วิธีการดึงใบ windsurf อย่างไรให้ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เท้าเรานะครับ วิธีการเราจะดึงใบ windsurf ขึ้นมาเนี่ย เท้าเราจะต้องอยู่ด้านหน้าระหว่างเสานะครับ ให้เสาอยู่ตรงกลางระหว่างขาเรานะฮะถึงจะดึงใบ windsurf ได้นะครับ ข้อควรระวังก็คือเวลาเราดึงใบนะครับ อย่าให้ดึง อย่าดึงใบให้ติดกับด้านข้างขาเรา ใบเนี่ยจะตีขาเรานะฮะทุกครั้งที่เราดึงใบให้เราครอบเสาไว้ตลอด คือการครอบเสานะครับ ครอบเสาให้เสาอยู่ด้านหน้าตัวเราตลอดแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเสามันจะหมุนไปทางไหน เราก็ต้องครอบเสาอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราดึงใบนะฮะอันนี้คือขั้นตอนแรกคือการวางเท้าที่ถูกต้อง ขั้นตอนต่อไปนะฮะวิธีการดึงใบอย่างไรนะฮะให้ทดแรงในการดึงใบ windsurf ขึ้นมาอ่าส่วนใหญ่นะครับ เราหัดเล่น windsurf เนี่ย เราจะไม่รู้วิธีการดึงใบที่ถูกต้องและ และไม่เหนื่อยแรงเรา คนส่วนใหญ่เวลาเราดึง เราก็ดึงไปไปทั่วครับใบอยู่ด้านหน้า เราก็ดึง อันนี้เหนื่อยฮะ ดึงแบบนี้เหนื่อย วิธีการดึงใบที่ถูกต้อง และไม่เหนื่อยแรงคือ ต้องพยายามให้เสานะครับ ดึงให้เสาเนี่ย เข้ามาหาลมฮะ เข้ามาหาทิศทางของลม หมุนมาด้านข้างของบอร์ดนะฮะแบบนี้ฮะ เข้ามาหาลม แล้วดึงขึ้นมา ลมก็จะปะทะใบให้ลอยขึ้นมาครับ เบา จะดึงจากด้านท้ายบอร์ดก็ได้ หรือว่าดึงจากด้านหน้า ของหัวบอร์ดก็ได้ครับ หมุนเสาเข้าหาลม ใบก็จะลอยขึ้นมาแล้วครับนะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดึงใบเข้าหาลม ใบก็ลอยขึ้นมาแล้วครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ Surfspot Huahin เรามีบริการเช่า สอน จำหน่ายอุปกรณ์ และรับฝากอุปกรณ์ อย่าลืมนะครับ คิดถึงกีฬาทางน้ำ คิดถึง Surfspot Huahin สวัสดีครับ